ให้คุณอนันต์คุยถึงผลประกอบการที่ผ่านมาแล้วก็ข้อมูลพื้นฐานเริ่มต้นแล้วก็เหมือนกับครั้งที่ก่อนซึ่ง หลายๆนักลงทุนเนี่ยให้ feedback ว่าอยากให้ทำเหมือนครั้งก่อนคือว่ามี presentation ที่จำเป็นเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นแล้วจะให้เปิดเป็น คิว แอนด์ เอ เพราะเข้าใจวันนี้อาจจะมีคำถามมากเกี่ยวกับเรื่องอินเดียด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องบางคนจะถามว่าทำไมผลประกอบการจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันทีนึงนะครับงั้นขอเริ่มให้คุณอนันต์ก่อนแล้วกันนะครับแล้วจะเป็น คิว แอนด์ เอ ต่อนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการอัปเดตข้อมูลของ ผลประกอบการของบริษัทปีครบรอบปีที่ผ่านมานะครับผมก็จะเป็นแบบคุณประสานว่าก็คงสั้นๆนะครับผมเพราะว่าข้อมูลของเราคงเข้าสู่ตลาดเยอะแล้วล่ะคงเห็นข้อมูล ผลประกอบการเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราคิดว่า คิว แอนด์ เอ เยอะเราชอบนะครับผมเริ่มเลยนะครับ ส่วนแรกก็คือทางด้านของ Industrial Outlook อย่างเราธรรมดาเราจะอัปเดตให้ฟังว่ากลุ่มของธุรกิจของเราเนี่ยซึ่ง ในรายได้ที่ประกอบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมอยู่สามส่วนก็คือทางด้านของอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็อุตสาหกรรมก่อสร้างเราก็จะอัปเดตภาพรวมคร่าวๆของแต่ละอุตสาหกรรม ให้ให้ให้ทราบนะครับผมเริ่มแรกเลยก็อุตสาหกรรมยานยนต์นะครับอุตสาหกรรมยานยนต์ในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ทุกคนก็รู้ว่าโตอย่างก้าวกระโดดเลยแต่พอดีช่วงต้นปีนี้ก็อาจจะมีปัญหานิดนึงกับทางด้านที่ทางสึนามิที่เข้ามาก็ impact ญี่ปุ่นนิดนึง เราก็จะมีการคาดการณ์ว่ามันอาจจะชะลอตัว บางส่วนนะฮะในช่วงของ คิว สอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาคาดกันว่าช่วงของประมาณสักปลาย คิว สาม เนี่ยก็คงจะกลับมาสู่ภาวะปกตินะครับ ในในกำลังการผลิตที่ผ่านมานะครับผม ถ้าเราไล่ไปดูย้อนหลังตั้งแต่ปี สองพันเก้า เนี่ยเราใช้กำลังการผลิตประมาณสักรถยนต์ที่ประมาณห้าสิบสามแล้วก็ สองพันสิบ แปดสิบ คิว หนึ่ง ที่เพิ่งผ่านมานะครับผมก็ใช้กำลังการผลิตประมาณ แปดสิบสามจุดเก้า นะครับผม ใน การผลิตของรถของปีที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับผมก็ มียอดการผลิตประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านนะครับถ้าเทียบกับปีก่อนหน้านั้นมาก็คือประมาณโตขึ้นประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนอีกยอดหนึ่งที่เราอยากจะ พูดถึงก็คือยอดของรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมรถมอเตอร์ไซค์ปีที่ผ่านมานี่นะครับก็มียอดการผลิตทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านคันนะครับผมถ้าเทียบปีก่อนก็จะโตขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับผม ซึ่งข้อมูลล่าสุดช่วงของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยช่วงเดือนแจนถึงเดือนเฟบเนี่ยนะครับผมก็จะโตขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา สองพันสิบ อีกโตขึ้นมาอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ แล้วก็ถ้าเกิดมีช่วงทางด้านของมีการเลือกตั้งมีอะไรก็ตามเราก็พอทราบมอเตอร์ไซค์จะขายดีเป็นพิเศษนะครับผมนั่นก็จะเป็น target อีกส่วนหนึ่งเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ในอุตสาหกรรมยานยนต์ของบริษัทเราถ้าแบ่งสัดส่วนนะครับในยอดขายเนี่ย ระหว่างรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ตอนนี้เราสัดส่วนประมาณสักรถยนต์หกสิบมอเตอร์ไซค์สี่สิบนะครับผม ส่วนส่วนหนึ่งที่ที่ที่ได้ได้บอกให้ทราบแล้วก็คือว่า quarter สองเนี่ยเราคาดว่าจะต้องโดน impact นิดนึงนะครับจากไอ้ตัวปัญหาของทางสึนามิแล้วก็ ใน target ของการผลิตรถของปีปีปัจจุบันเนี่ยที่เริ่มแรกเนี่ยเรามี target ไว้ประมาณที่ประกาศกันมาประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านคันนะฮะ จาก impact ที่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 เจอจากสึนามิเนี่ยก็เขาก็จะมี reforecast การคาดการณ์ก็คงตกประมาณเหลือ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคันนะครับผม อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญของอุตสาหกรรมยานยนต์ก็คือกลุ่มรถพวกอีโก้คาร์หรือพวกหรือกลุ่มรถประหยัด พวกประหยัดน้ำมันทั้งหลายเนี่ยก็ยังคิดว่ายังเป็นความต้องการของตลาดอยู่นะครับแล้วเราก็คาดว่าบริษัทค่ายรถยนต์ต่างๆเนี่ยก็คงจะมีการ launch ของ พวกรถยนต์พวกอีโก้คาร์ อีกอีกหลายโมเดลอ่ะเพิ่มคิดว่าเกิดขึ้นประมาณปีสักสองพันสิบสองก็จะมีอีกสัก สองสาม โมเดลที่จะมีการ launch ของพวกอีโก้คาร์เกิดขึ้นนะครับ ฟังมันดูเหมือนมีข่าวที่ทางตามนะฮะการผันผวนของพวกอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็พวกน้ำมันที่มันผันผวนเนี่ยผมว่ามันก็ยังเป็นที่เราจะต้องคอยระวังเป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับผม อีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่เกี่ยวกับเรา ก็คืออุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าดูจากกำลังการผลิตนะครับก็ปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าปีก่อนหน้านู้นตอนก็ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พอปีปัจจุบันนี้ก็ขึ้นมา หกสิบเจ็ดจุดเก้า ก็คือเป็นการโกรทขึ้นมาแล้วก็ quarter หนึ่งที่เพิ่งผ่านมานี้ก็ขึ้นมา เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในกำลังการผลิต แล้วก็ส่วนมากจะมีคำถามกันมากเหมือนกันว่าเอ๊ะอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยไอ้สึนามิมีผลกระทบหรือเปล่านะครับผม อยากจะเรียนให้ทราบว่านิดหนึ่งว่าเนื่องจากอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับมันเทคโนโลยีมันเป็น basic เทคโนโลยีนะครับในใน ในไทยเราเนี่ยสามารถผลิตได้อยู่แล้วมันไม่ได้พึ่งเทคโนโลยีมากเพราะเราคิดว่ามันไม่มีผลกระทบกับสึนามิตรงนี้แต่อาจจะมีผลกระทบนิดหนึ่งกรณีของพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทำการ export กลับไปที่ญี่ปุ่นในช่วงของ คิว สอง นี่อาจจะมีผลกระทบเล็กน้อยนะครับ อีกส่วนหนึ่ง อีกอีกอุตสาหกรรมพวกก่อสร้างนี่ก็ปีที่ผ่านมาก็จะลงเป็นเล็กเล็กน้อยนะครับผมก็ กำลังการผลิตประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับปีก่อนหน้านู้น สองพันเก้า ก็ หกสิบแปด แต่ยังไงก็ยังมีทรายที่ดีว่า คิว หนึ่ง กำลังการผลิตของอุตสาหกรรมก่อสร้างนี่ก็ ก็เริ่มจำขึ้นมานิดหนึ่งคืออยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือภาพรวมของสามกลุ่มอุตสาหกิจอุตสาหกรรมที่เป็นยอดผลกระทบต่อยอดรายได้เราประมาณมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คราวนี้มาดูผลประกอบการบนไฮไลท์นะครับผมเป็นไฮไลท์ว่าของปีหนึ่งที่ผ่านมาของเราเนี่ย ก็ทั้งปีเนี่ยยอดรายได้ของเราเนี่ย ประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ล้านนะครับถ้าในในยอดรายได้เนี่ยนะครับแบ่งเป็นยอดขายก็คือ สองพันสี่ร้อยสิบห้า ล้านนะครับแล้วก็เป็นพวกรายได้อื่นๆนะครับก็อีกสามสิบเก้าล้านถ้าเทียบเป็น percentage นี่เราก็โตประมาณยอดรายได้รวมเราโตขึ้นประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีที่แล้วปีที่แล้วเรายอดรายได้รวมประมาณ สองพัน ล้านนะครับผม ตัวกำไรสุทธิของเราของปีนี้คือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านโดยที่ในปีนี้ในหนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านเนี่ย เราก็ได้มีการส่วนแบ่งกำไรไปให้กับบริษัทโมลี่ที่เข้ามาลงทุนในบริษัทออโต้ประมาณสักครึ่งปีประมาณสักเดือนสิบนะครับที่การออกไปประมาณ สิบสองจุดเก้า ล้าน ถ้าเอากำไรสุทธิเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วเรากำไรสุทธิประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งล้านนะครับก็เพิ่มขึ้นประมาณสามสิบแปดล้านนะครับ เรามาดูความสามารถในการทำกำไร gross margin ของเราปีนี้ของเราก็ยัง สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบปีที่แล้วเรา เก้าจุดห้า ปีนี้เราก็จะดีขึ้นมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ส่วน ตัว อี บิท แล้วก็ อี พี เอส นะครับของปีนี้เนี่ย อี บิท เราก็ประมาณ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อเทียบปีที่แล้ว อี บิท เราแค่ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ อี พี เอส ของเรานี้ก็ ศูนย์จุดสี่สาม บาทต่อหุ้นนะครับ แล้วก็ขณะที่ปีที่แล้วเราคือ ศูนย์จุดสามสอง นะครับผม มา อีกส่วนหนึ่งที่ที่เราคิดว่าสำคัญก็คือสภาพคล่องของบริษัท นะครับสภาพคล่องของเราเนี่ยใน current ratio เนี่ยก็ประมาณปีที่ผ่านมา หนึ่งจุดเก้าแปด นะครับปีก่อนหน้านู้นประมาณ หนึ่งจุดหกสี่ แถวๆนี้นะครับผมแล้วก็ปีนี้ก็ขึ้นมา รวมถึงอัตราส่วนของหนี้ต่อ หนี้ต่อส่วนผู้ถือหุ้นนะครับ D ratio เราก็ ศูนย์จุดหกสี่ ลดลงนะครับปีที่แล้วประมาณ ศูนย์จุดแปดสี่ ปีนี้ก็ลดลงเป็นเหลืออยู่ ศูนย์จุดหกสี่ ในส่วนของยอดคอนโซล สองพันสี่ร้อยสิบห้า ล้านเนี่ยที่โตขึ้นประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับผมถ้าเรามาแบ่งสัดส่วนของกลุ่มทางอุตสาหกรรมนะครับผมก็อย่างที่ที่ไฮไลท์ของเราคือกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับผมถ้าเป็นแบ่งตามสัดส่วนก็คือประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไอตัวสีแดงๆ ไอตัวสีแดงๆคือสัดส่วนของปีที่แล้วนะครับผม สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยที่ใน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือเป็นรถหกสิบแล้วก็มอเตอร์ไซค์สี่สิบปีที่แล้วเราลด ลดประมาณเจ็ดสิบมอเตอร์ไซค์สามสิบนะครับผมอีกตัวหนึ่งที่เราก็คือพวกกลุ่มของเครื่องใช้ไฟฟ้า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ก่อสร้าง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวที่ขึ้นมากอีกตัวหนึ่งก็คือกลุ่มของธุรกิจอาหารนะครับผมฟู้ดขึ้นเป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับคอมพิวเตอร์ก็สี่นะครับแล้วก็ export ก็สามอื่นๆก็หนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็คือโครงสร้างของของของรายได้ของบริษัทตาม segment นะครับ บริษัท เราคิดว่าทิศทางต่อไปที่เราจะเพิ่มรายได้ของเราเนี่ยนะครับผมก็คงยังคงต้องเน้นอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์นะทั้งในและต่างประเทศนะครับผม รวมถึงเราคิดว่าเราอาจจะมีการเพิ่ม process สำหรับกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์เช่นพวกการดัดงอบาน ก่อนหน้านี้ในในการผลิตของเราในท่ออุตสาหกรรมยานยนต์พวกท่อไทเสียนมันก็จะเป็นแค่รีดยาวแล้วก็ตัดสั้น เราคิดว่าเราจะเพิ่ม value added โดยการดัดงอ บานมันออกและนั้นก็เป็น target ที่เราจะทำไปในส่วนอุตสาหกรรมของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเราก็คงจะเพิ่มยอดขายนะครับโตตามเศรษฐกิจตามกลุ่มของธุรกิจเราก็ต้อง follow ตามนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราจะ เพิ่มเติมขึ้นไปก็คือการ เพิ่มของโฟกัสของ New Product ที่ปีปีหน้าเราจะเพิ่มขึ้นก็กลุ่มของ ธุรกิจพวก วัตถุดิบที่เป็นพวกอลูมิเนียมคือจริงๆอย่างที่เราบอกว่า LOHAKIT เราเนี่ยเราคือ